ถ้าพูดถึงรถซูเปอร์ไบค์ที่เต็มไปด้วยตำนาน เทคโนโลยีสุดล้ำและเสียงเครื่องยนต์ที่ดุดันจนใครได้ยินก็ขนลุก รถที่ชื่อว่า Aprilia RSV สี่ จะต้องโผล่ขึ้นมาในใจของคนรักความเร็วอย่างแน่นอน เพราะนี่คือซูเปอร์ไบค์ที่เกิดมาจากสนามแข่ง MotoGP และ World Superbike ก่อนจะถูกถ่ายทอดเทคโนโลยีมาอยู่บนถนนให้เราได้สัมผัสกันจริงๆ การออกแบบของมันไม่ได้เป็นเพียงการทำให้ดูสวย แต่ทุกเส้นสายทุกครีบทุกส่วนของแฟริงถูกสร้างขึ้นเพื่อการไหลของอากาศและการยึดเกาะที่ดีที่สุด จนกลายเป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องการควบคุมและความเสถียรในทุกความเร็ว เมื่อเราเข้าใกล้ Aprilia RSV สี่ สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความโฉบเฉี่ยวของดีไซน์ แฟริงด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดที่ดีไซน์เฉียบคมคล้ายกับสายตาเหยี่ยวที่กำลังจ้องเหยื่ออย่างมั่นคง ชิวหน้าถูกออกแบบให้ช่วยลดแรงลมและสร้างแรงกดในความเร็วสูง ช่องดักอากาศขนาดใหญ่ตรงกลางช่วยให้อากาศไหลเข้าสู่ระบบเครื่องยนต์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ความรู้สึกเหมือนรถแข่งในสนามถูกยกมาอยู่ตรงหน้าคุณจริงๆ ด้านข้างเผยให้เห็นแฟริงที่โอบล้อมตัวเฟรมและเครื่องยนต์อย่างแนบเนียน สะท้อนถึงงานดีไซน์ที่ไม่ได้แค่สวยงามแต่มีฟังก์ชันทุกเส้นสาย หัวใจของ Aprilia RSV สี่ คือเครื่องยนต์ วี สี่ ขนาด หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ซีซี ที่ให้พละกำลังมากกว่า สองร้อย แรงม้าเสียงของ วี สี่ นั้นแตกต่างจาก สี่ สูบเรียงทั่วไป มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ดุดัน หนักแน่นและเร้าใจเหมือนฟังวงออเคสตราที่เล่นจังหวะเร่งเร้า เมื่อบิดคันเร่งเสียงคำรามของท่อไอเสียผสานกับแรงดึงมหาศาลจนทำให้หัวใจเต้นแรงตามจังหวะของเครื่องยนต์ คำว่า เรือธง ของ Aprilia ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชื่อแต่เป็นสิ่งที่ผู้ขี่ทุกคนสัมผัสได้ทันทีที่อยู่บนเบาะ เฟรมอลูมิเนียมแบบ twin spar ของ RSV สี่ เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้รถรุ่นนี้มีชื่อเสียงเรื่องการเข้าโค้ง น้ำหนักของรถถูกกระจายอย่างลงตัว ทำให้การควบคุมในความเร็วสูงนั้นแม่นยำเหมือนใช้ดาบที่คมกริบ โช้คหน้าและหลังจากโอลินที่ปรับได้เต็มระบบให้ความรู้สึกแน่นหนึบและมั่นใจไม่ว่าถอ